ขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งสมมุติสงฆ์และอริยสงฆ์ ด้วยความเคารพ อย่างสูงยิ่ง ขอเจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เป็นวันขึ้น8 ค่ำเดือน 3 ปี ฉลู วันนี้ก็ ถือว่า ใกล้วัน มาฆบูชา วันพระหน้าก็มาฆบูชา การระลึกถึง พระพุทธเจ้าที่พระองค์ ได้ทรง แสดงโอวาทปาฏิโมกข์ แต่เรื่องแบบนี้ จะขอยกยอดไปพูดวันมาฆบูชา แต่ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือน แห่งความรัก เดือนแห่งความรักของทางโลก และทางธรรม ทางโลกก็คือ วันที่ 14 กุมภา ยังไม่ถึงเป็นวันวาเลนไทน์ แต่ความรักทางธรรม ก็คือวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ประชุมสงฆ์สาวก 1,250 รูป แต่อย่างไรก็ตามวันนี้จะขอ นำธรรมะ อันเป็นข้อคิดสักเล็กน้อย เนื่องในวันพระ มาฝากท่านทั้งหลาย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ไม่ว่าวันพระ ขึ้นแรม จะเป็น เดือน ไหนๆก็ตาม หรือ ไม่ใช่วันพระก็ตาม การสร้างความดี การปฏิบัติธรรม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันพระ หรือวันธรรมสวนะอะไร ย่อมทำได้ทุกวันทุกเวลาทุกนาที เพราะความดี เป็นสิ่งที่ไม่จำกัด ว่าจะทำวันไหน ไม่ต้องหาฤกษ์งามยามดีอะไร ทำความดีทำเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้น แต่เรามักจะถือเอาฤกษ์ว่าฤกษ์นี้ขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์นี้แต่งงานฤกษ์นี้ทำความดีฤกษ์นี้ทำอันนั้นอันนี้ เราถือฤกษ์ก็ดีไม่เป็นไร แต่ถ้าตามหลักในพระพุทธศาสนาแล้ว ฤกษ์ดีก็คือฤกษ์ที่เราทำดี ทำดีเมื่อไรเมื่อนั้นก็คือฤกษ์ดี ถ้าทำชั่วเมื่อไรก็เป็นฤกษ์ที่ชั่ว ฉะนั้น การทำดีการทำชั่ว มันไม่ได้กำจัด ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นวันไหนๆทำเมื่อไรก็ เป็นผลเมื่อนั้น ฉะนั้น ชีวิต ของเรา ตอนนี้ก็ชรามาทุกวัน คือแก่นั่นเอง ชราก็คือความแก่แก่ไปทุกวันทุกวัน แก่แล้วก็ต่อไปก็มีเจ็บมีตายโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนบางคนก็เป็นโรคตั้งแต่เป็นเด็กๆเล็กน้อย ก็เจ็บไข้ได้ป่วยกัน ฉะนั้น ความตาย คือสิ่งที่ รอคอย เราอยู่ ในข้างหน้า แต่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ทุกคนจะต้องตายแน่นอน นั้นความตาย มันพรากชีวิตของทุกชีวิต และสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปเหมือนกันทั้งสิ้น แต่เมื่อเรานึกถึงความตายแล้ว เรามักจะตกใจมักจะไม่อยากจะคิดถึง เพราะความตายเราไม่อยากจะถึงความตายไม่อยากจะตาย คือทุกคนไม่อยากตาย แต่ก็ต้องตายเหมือนกันทุกคน หนีความตายไปไม่พ้น แต่พระพุทธองค์กลับทรงตรัสว่า มรณานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานควรทำเป็นนิจ คือมันนึกถึงความตายที่จะมีแก่ตน เราจะได้เป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อเรารู้ว่าจะตายแน่นอน เราก็เร่งสร้างความดี เพราะว่าที่พึ่งของเราเนี่ย ในชาตินี้ชาติหน้า คือความดี ความดี ความดีเท่านั้น ความดีเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งของเรา ทุกภพทุกชาติ ถ้าหากเราไม่ได้สร้างความดีแสดงว่าเราไม่ได้สร้างที่พึ่งเอาไว้ เราจะต้องสร้างที่พึ่งคือความดีเอาไว้ ถ้าหากว่าเราสร้างแล้ว เราก็มีหลักประกันได้ว่าเมื่อเราละโลกนี้ไป เมื่อเรายังไม่ถึงมรรคผลนิพพาน จะต้องตาย ตายแล้วจะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอีก ความดีเท่านั้นแหละญาติโยมทั้งหลาย ที่จะเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราจะได้อาศัยต่อไป เราจะได้ไม่ต้องไป สู่ในทุกขติอบายภูมิ และคุณงามความดีที่เราสั่งสมเอาไว้ เราไม่จำเป็นจะต้องประกาศให้ใครรู้ก็ได้ ว่าผมทำความดีนะ ดิฉันทำความดีนะ ไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้ เราทำดี เราทำให้เราเอง เรารู้เองว่าเราทำ ใครรู้ หรือไม่รู้ไม่สำคัญ ให้รู้ตัวเองว่า ตัวเองทำดีก็พอแล้ว บางคนทำดีเพื่ออยากจะให้มีชื่อเสียง ให้มีหน้ามีตาในสังคม อันนั้นก็ดีอยู่ แต่ไม่ได้ดีที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครรู้ก็เป็นความดี ฉะนั้นการทำคุณงามความดี การสร้างบุญสร้างกุศล เป็นสิ่งที่ควรทำ ในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะว่าคนเรา ไม่รู้ว่าความ ตายมันจะมาถึงเมื่อไหร่ เราสร้างความดี ไว้เมื่อเราพร้อมทำแล้วก็ทำความดีเอาไว้เลย ทำไว้ แต่ความดีนี่ไม่ได้หมายถึงจะต้องใช้เงินใช้ทองนะ ความดีนี่ในพระพุทธศาสนาหมายถึงการ ดีด้วยกายวาจาใจทานศีลภาวนา ที่เราสั่งสมที่เราสร้างเอาไว้ การให้ทานก็ดีก็เป็นความดี การรักษาศีลก็เป็นความดี การภาวนาก็เป็นความดี แต่คนเรามักจะให้ทาน ให้ทานนี่เก่งนัก เท่าไหร่ก็ให้ แต่ว่าศีลไม่ค่อยเอา ความดีที่สองไม่ชอบทำกัน ทำแต่ความดีที่หนึ่งคือการให้ทาน ให้ทานก็เป็นที่พึ่งได้อยู่แต่มันไม่ดีแท้ ให้ทาน เป็นสิ่งที่ประเสริฐแท้แต่ว่าศีลจะต้องมีด้วย ศีล ก็คือ สิ่งที่รักษากายวาจาให้เรียบร้อย เมื่อเรามีศีลศีลก็จะรักษาเรา ถ้าเราไม่มีศีลศีลก็จะไม่รักษาเราเรียกว่าธรรม ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมฉะนั้นเรามีให้ทานแล้วอย่าลืมเรื่องศีล ทำบุญตักบาตรเป็นประจำแหละแต่ไม่ค่อยมีศีลคือชอบไปฆ่าสัตว์บ้างไปลักไปโกงคนอื่นบ้าง หรือไปนอกใจคู่รักคู่ครองบ้างไปโกหกหลอกลวงบ้าง ไปเสพสุราเมรัยบ้างคือคนไม่มีศีล ฉะนั้นการที่จะให้ทานมีอานิสงส์ก็ต้องมีศีลเป็นฐานเสียก่อน เมื่อศีลมีเป็นฐานแล้วการให้ทานทานนั้นก็จะมีอานิสงส์ฉะนั้นเราจึงนิยมกันว่าไหว้พระรับศีลถวายทาน ทานศีลภาวนาเรียงกันลำดับนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าก่อนที่จะให้ทานจริงจะต้องมีศีลเสียก่อน ถ้าศีลไม่บริบูรณ์แล้วการให้ทานก็ไม่บริบูรณ์ฉะนั้นเรารักษาศีล ควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย ทำใจให้สะอาดแล้วก็ให้ทาน แต่อีกอันหนึ่งคือการภาวนา ทานศีลภาวนา ภาวนานี้ก็ควรจะทำเป็นนิจ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดประเทศใดก็ตาม ภาวนาได้เราไม่ต้องรอว่าเอ้าไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่เรื่องของโยมเป็นเรื่องของพระเรื่องการภาวนาไม่ใช่นะ การภาวนาคือการทำใจให้สะอาดสว่างสงบ เป็นสิ่งที่ควรทำแก่ทุกๆคน จะอยู่เมืองนอกเมืองในเมืองไทยต่างประเทศก็ตาม ถ้าเรามีการภาวนาแล้วเนี่ย ใจของเราก็จะผ่องใสบริสุทธิ์เมื่อใจของเราบริสุทธิ์ เราไม่ต้องรักษาศีล ศีลมันก็มีของมันโดยอัตโนมัติ เมื่อใจของเรางามแล้วศีลมันก็งามของมันเองนะฉะนั้นรักษาจิตใจของเราให้ สะอาดสว่างสงบงดงาม เจริญเมตตาภาวนาเอากรรมฐานบทใดก็ได้ เอาพุทโธก็ได้ ยุบหนอพองหนอก็ได้ แต่ขอให้จิตใจของเราสงบ เมื่อจิตใจของเราสงบสะอาดสว่างแล้ว อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นหมดทุกอย่าง นั่น จึงฝากข้อคิดแนวทางธรรม ในเช้าวันพระวันนี้ เตรียมตัวว่าวันพระต่อไปก็เป็นวันพระใหญ่คือการ ทำบุญมาฆบูชาปี 2565 นะ เราก็จะเตรียมการหรือว่าเราจะไปทำกันใหญ่โตก็ไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดมันยังไม่ สงบระงับมันยังมีอยู่เราก็ต้องไปแต่ต้องระมัดระวัง แม้จะไม่ได้ไปรวมกลุ่มกันหลายๆเราก็อยู่ที่ไหนก็ทำได้ และไม่จำเป็นจะต้องรอจนถึง วันมาฆบูชาการทำความดีทำได้ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันเดือนปี ไม่มีโอกาสอื่นนอกจากโอกาสทุกวันเป็นโอกาสทั้งนั้น ไม่ต้องรอโอกาสเทศกาลต่างๆการสร้างความดี ก็จะมีได้ทุกโอกาสเมื่อเราสร้างดีก็เป็นดีไม่ดีก็คือไม่ดี นั่นจึงขอฝากให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เข้าใจธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้ ที่วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่วันนี้อากาศหนาวพอสมควรประมาณ 11-12 องศาแต่กลางวันก็ร้อน แต่ไม่เป็นไรทางเมืองนอกหนาวกว่านี้เยอะ เมื่อวานนี้คุยกันว่ากี่องศาที่สวีเดน ท่านบอกว่าโอ้วันนี้0 องศา บางก่อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเดนมาร์กท่านก็ บอกว่าวันนี้หิมะตกเนี่ยหิมะก็ตกญาติโยมก็บอกว่าหิมะตกที่เดนมาร์กไอซ์แลนด์ก็พายุเข้าเนี่ยหิมะเต็มไปหมดเลยเนี่ยบ้านเรานี่เหมาะแล้วแหละอยู่เมือง ไทยเนี่ยอากาศกำลังพอดิบพอดียิ่งล้านนาภาคเหนือเนี่ยอากาศยิ่งดีนะ อำเภอพร้าวนี่ก็เหมือนกัน อากาศดีมากนะ นั่นจึงขอ ฝากข้อคิดแนวทางธรรมวันนี้ว่าการสร้างความดี ไม่จำเป็นจะต้องรอวันสำคัญ สร้างความดีเมื่อไหร่ ก็เป็นความดี อากาลิโกปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ขอฝากข้อคิดแนวทางธรรมเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้ชม ผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ